กราบสวัสดีครับมื้อนี้มาพบกับจอนเลาะครับอยู่บ้านสวยด้วยรักบ้านโคกศรีรายการถามปุ๊บตอบปั๊บอย่าบอกแห้งเมียสิได้ยินคอมเมนต์มาผู้สาวมักสเปคแบบนี้ผมสั้นหรือผมยาว
ผมยาวครับ
ผมยาวโตอยู่ที่ยัง
พระอาจารย์สั่งลุยครับ
คอมเมนต์เว้าเรื่องผู้สาวนี่โตสิมักผมสั้นหรือผมยาว
มักผมยาวแหละครับ
ผมยาวแม่นบ่เออคันแม่นผมสั้นแสดงว่าพระอาจารย์ <laughs> มักไม่ยิ่งผมสั้นหรือผมยาว
มักผมสั้นครับผม งามดีครับ
โตมักไม่ยิ่งผมสั้นหรือผมยาว
ผมสวยครับ ผมสวยครับ ผมสวยครับ
วันบ่ อัน ผมสั้นหรือผมยาว
ผมสั้นครับ
ผมสั้นหรือผมยาว
ผมสั้นครับ
ผมสั้นมักไม่ยิ่งผมสั้นหรือผมยาว
ผมยาวครับ
ผมยาว โตเตะอยู่ทีมไหนนี่
ไว้เตะครับมาเบิ่งซื้อ
โอ้ มาเบิ่งซื้ออันแม่ยิ่งนี่มักผมยาวหรือผมสั้น
ผมสั้นครับ
โอ้กะย้อนมึงแพ้หัวมุโตเตะทีมยัง
โรงเรียนกีฬาร้อยเอ็ดครับ
ขันแม่นให้มักแม่ยิ่งโตสีเหลืองแม่ยิ่งผมสั้นหรือผมยาว
ผมยาวครับ
โตเตะทีมยัง
ผมเตะร้านอีปูครับ
สีถามสเปคแม่ยิ่ง
ครับ
โตมักแม่ยิ่งผมสั้นหรือผมยาว
ผมยาวครับ
ผมยาว
ครับ
ผมสั้นหรือผมยาว
ผมสั้นครับ
ผมสั้น รอหรือเท่
รอค่ะ
สูงหรือเตี้ย
สูง
กูเบิดซีดกูเบิดซีดกูเบิดซีด สมมุติว่าคันมึงเลิกกับเมียไปแม่ยิ่งสเปคคนใหม่สิมักคนสูงหรือคนเตี้ย
โอ้ยความเสี่ยงสูงอยู่ดิ มันต้องมีสเปคอยู่เว้ย
แม่น
เตี้ยคือเขา
เตี้ยคือเรา
แม่น
คันเลิกกับบอกอยู่ข้าไปสิมักผู้บ่าวแบบนี้ เอามักสิมัก อันสูงหรือเตี้ย
สูง
รอหรือเท่
รอ
ขาวหรือผิวสีแทน
ขาวคือเขา
ผมสั้นหรือผมยาว
ผมสั้น
ผมสั้น
แม่นเมียผมคือเขาล่ะ
สีแทนหรือขาว
สีแทน
บอกอยู่ข้างเมืองไม่เลิกกับมึงไป เฮ็ดจังได๋ก็ว่าป้าแม่นบ่คนนี้
แม่นครับ
ไปถามเมียตัวหันเมียตัวว่าคันแม่นป้าสิหาใหม่ให้ดีกว่าเก่า
แสดงว่าผมยังบ่ดีพอแสดงว่าผมยังบ่ดีพอแสดงว่าผมยังบ่ดีพอ ใช่บอล
สวยหรือน่ารัก
เอาคนน่ารักดีกว่าครับ
เมียงบ่น่ารักแม่นบ่
น่ารักครับน่ารักน่ารักน่ารักคือเก่าอะล่ะ
เจ๊งเดี๋ยว